อ่าลูกค้าเป็นหญิงนะคะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะคะ ปีนี้อัตตะเป็นดาวอังคาร คนดาวอังคารก็จะกล้าพูด กล้าตัดสินใจกล้าทำเป็นนักรบ เป็นคนใจกล้านะคะ ก็เหมือนนิสัยน้องอะดาวดาวอังคาร ดาวอังคารตกปัตตนิพอดีก็ได้คู่ลักษณะคล้ายกันด้วย เรากล้าเขาก็กล้าเหมือนกัน มันส่งผลให้ คู่ตกมรณะ มรณะก็แปลว่าจากเป็นจากตาย แล้วก็เส้นสมรสเราแตกเนาะ ก็มีโอกาสเลิกลาหย่าร้าง ซึ่งน้องเลิกลาหย่าร้างไปแล้ว ดาวเสาร์ดาวอังคารนั่งทับดาวเสาร์แปลว่าคู่ศัตรูใหญ่ แต่มีวิธีแก้คือต้องแต่งงานกับคนแดนไกลถึงจะโอเค ถามว่าปีนี้เป็นยังไง ปีนี้มีเกณฑ์ คำว่าปีนี้ตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่หกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรอบเดือนเกิด เพราะว่าอัตตะกับปัตตนิมันเป็นสีเด้อลูกเด้อเนาะ ทีนี้ดาวการเงินของน้องนะ ถ้านางถ้านางเป็นดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเป็นหัวหน้าสุภเคราะห์เป็นดาวใหญ่ตกกระดุมพระตกกรรมะเนี่ยแม่ถึงบอกว่า ในมือน้องก็เป็นคนมีเงิน ในพื้นดวงนี้ก็เป็นคนมีเงิน ดาวพฤหัส ตกสิบหก สิบหกโสรสมหามงคลแปลว่าหาเงินได้โดยง่ายมีเงินมีทองแม่ลูกหลาเนาะ ที่นี่ความรัก ความรักดาวศุกร์ตกปิตาตกสหัชชะตกลาภะ ถ้าได้แต่งงานปกติแล้วนะคะ คนได้แต่งงานดาวศุกร์เป็นลาภะลาภะแปลว่าโชคลาภ สิได้โชคได้ลาภกับคนที่แต่งงานแต่ว่าคนแต่งงานนั่นจะต้องเป็นปิตาคนเฒ่า คนมีอายุ ถึงจะดีเด้อถึงจะได้โชคได้ลาภ นำโภคาเป็นดาวอาทิตย์ทายศักดิ์อัคฐานทายอาทิตย์ปุตตะเป็นดาวอาทิตย์ ตกทาสาลูกก็สิได้ดีมีเงินมีทองเด้อลูกก็โอเคนะอันนี้ลูกคนโตนะมีลูกชายด้วยใช่ไหม หนูอะ ลูกชายตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้ว
ปหก
ปหกแต่ลูกชาย อาจจะ อาจจะว่าได้เลี้ยงหมายถึงว่าโตแล้วเขาจะไปอยู่ที่อื่นอยู่แดนไกลเพราะว่าแล้วเขาไปอยู่มรณะมรณะแปลว่าไปอยู่ที่ไกลๆแต่ว่าคนลูกคนโตอ่ะก็จะผูกพันกับเรานะคะได้ดีอยู่ลูกก็ได้ดีเนาะ คันเฮาไปอยู่แดนไกลเด้ คันเฮาย้ายไปอยู่ไกลบ่อยู่เมืองไทยก็ได้ดิโด หนูสามารถย้ายไปอยู่ต่างที่ต่างแดนได้เพราะว่าดาวพุธตกตนุแปลว่าตัวตนตกสุภะสุภะแปลว่าถิ่นที่เจริญนั่งทับ อ่า มหาอุดแปลว่าดวงมั่นคงดวงมีสิทธิ์ดวงเศรษฐีดวงดวงดี ไปอยู่เมืองนอกก็ได้
แต่ว่าตอนหนูมาเบิ่งนำนำอาจารย์ตอนรุ่น
อืมอืมอืม
สิสิบ่มีดวงทางนี้เลย
อืมแต่ว่าอันนี้มันบอกออกมาโอเค นะ มีมีเกณฑ์มีเกณฑ์เดี๋ยวแม่จะดูไพ่ให้อีกนะ